สวัสดีค่ะ อยู่กับ Chanee Mee Cheese ค่ะชะนีไทยในฝรั่งเศสค่ะสะใภ้ฝรั่งเศสค่ะ ช่วงนี้นะคะวิดีโอก็ยังคงวนเวียนวนเวียนเกี่ยวกับการเปิดประเทศไทยนะคะ วิดีโอนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อทุกคนนะคะที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนค่ะ เพราะว่ามีคำถามเข้ามาใน mailbox นะคะ ก็ถามว่า เขายังไม่ได้ฉีดวัคซีน สามารถที่จะเดินทางเข้าเมืองไทยได้หรือไม่ ต้องทำอย่างไรบ้าง จะได้รับยกเว้นการกักตัวไหม จะต้องกักตัว 7 วันหรือ 10 วันค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นวันที่มีการเปลี่ยนระบบนะคะจาก COE หรือว่า Certificate of Entry เป็น Thailand Pass นะคะ โดยการจะต้องขอ QR Entry Code นะคะ เพื่อที่จะเข้าประเทศไทยค่ะ ทีนี้นะคะก็มีคำถามเข้ามาใน inbox คนที่ยังไม่ฉีดวัคซีน สามารถเดินทางเข้าเมืองไทยได้ไหม ต้องทำยังไงถึงจะเดินทางเข้าเมืองไทยได้ วันนี้อีแม่มีคำตอบค่ะ กรณีที่ ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เออยังมีอีกเหรอ คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแล้วทำไมไม่ฉีด อันนี้นะคะเราก็ต้องเข้าใจกันนะคะว่าวัคซีนต้านโควิด -19 ตัวนี้นะคะ เป็นวัคซีนที่ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆ เพิ่งทำงานวิจัย เพิ่งมีการทดสอบเฟส 1 เฟส 2 เฟส 3 อย่างเร่งด่วน และ WHO ก็อนุมัติให้ใช้ อย่างเร่งด่วน ทีนี้มันก็จะมีตรงความน่าเชื่อถือของผลการวิจัย หรือความน่าเชื่อถือของวัคซีนตัวนั้นๆ ซึ่งบางคนเนี่ยอย่างเช่นที่ฝรั่งเศสเนี่ยค่ะก็จะเห็นเลยว่ามีการประท้วงไม่ยอมฉีดวัคซีน ไม่เอาวัคซีน เพราะไม่มั่นใจในตัววัคซีน ไม่มั่นใจถึงผลในระยะยาวของวัคซีนนะคะ มันก็เลยยังมีบางคนค่ะที่ยังไม่มั่นใจในวัคซีนและไม่อยากที่จะฉีดวัคซีนตัวนี้นะคะ แต่ก็อยากที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ บางคนมันก็เป็นเคสฉุกเฉินนะคะ อยากที่จะกลับเมืองไทยด่วนไปดูพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ในช่วงสุดท้ายของชีวิต หรือไปดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่างคนต่างก็มีเหตุผลไปค่ะทีนี้มาถึงว่าคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนโควิด สามารถเดินทางเข้าเมืองไทยได้ไหม ตอบเลยค่ะว่าได้ แต่ จะต้องกักตัว 10 วันค่ะ ในกรณีของคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะคะ หรือว่าฉีดวัคซีนไม่ครบโดสตามที่ประเทศไทยกำหนดไว้นะคะ การเข้าประเทศไทยของบุคคลที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเนี่ย สามารถเข้าได้ทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยค่ะ ในพื้นที่ทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจากประเทศไหนเนี่ยก็สามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ แต่จะต้องกักตัวค่ะ โดยโครงการที่เขาเรียกว่ากักตัวเนี่ยจะเรียกว่า alternative quarantine ค่ะ กักตัว 10 วันอยู่ที่โรงแรมกันไปสวยๆ ยาวๆ นอนกันเลยนะคะ จากประสบการณ์ของอีเมนะคะ ซึ่งเคยกักตัวมาแล้ว 10 วันค่ะ ที่โรงแรมในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็โอเคอะค่ะ เพลินๆ ดูทีวีกันเพลินๆ อินเทอร์เน็ตเพลินๆ แล้วก็เดินทางกับลูกค่ะ ลูกเล็กก็เล่นกับลูกเพลินๆอ่ะ 10 วันแล้ว โอเค ออกได้ โดยเมื่อพักอยู่ที่โรงแรมครบ 10 วันแล้วนะคะ ก็สามารถเดินทางออกไปข้างนอกได้ แต่ในความหมายพักอยู่ในโรงแรมนี่คืออยู่ในโรงแรมค่ะ อยู่ในห้องค่ะ ห้ามออกนอกห้องนะคะ มันไม่เหมือนกับ Sandbox นะคะ ก็คือแบบอย่าจำผิดนะคะ ถ้าเป็น Sandbox เนี่ย คือออกนอกโรงแรมได้ ภายในพื้นที่จังหวัดนั้นๆ อาจจะเป็นภูเก็ต สมุยอะไรต่างๆนะคะ แต่ถ้าเป็นกักตัว alternative quarantine อยู่แต่ในห้องค่ะ สี่เหลี่ยมเลยจ้ะแม่ มีห้องน้ำ มีเตียง มีทีวี ครบโอเคค่ะ 10 วันสวยๆ กินนอนกินนอน โดยคนที่จะเดินทางเข้าเมืองไทยแบบ alternative quarantine เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยไม่ต้องซื้อประกันค่ะ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็จะต้องซื้อประกันค่ะ โดยที่ประกันตัวนี้เนี่ยจะต้องมีวงเงินประกันนะคะ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ แต่เวลาซื้อประกันเนี่ย ราคาอาจจะอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักหมื่นเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าต้องการระดับประกันพรีเมียมแค่ไหนนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่จะอยู่เมืองไทยเนี่ยนานแค่ไหน อาจจะเป็น 30 วัน 60 วัน 90 วันนะคะ ราคามันก็จะต่างไปค่ะ เว็บไซต์ที่จะซื้อประกันนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ลองดูค่ะของ AXA ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์นะคะที่เปรียบเทียบของหลายๆประกันนะคะ อยู่ข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเขียนไว้ให้ใต้วิดีโอนะคะ สำหรับชาวไทยค่ะ อย่าลืมค่ะ ไม่ต้องซื้อค่ะ ไม่ต้องซื้อประกันว่าชาวไทยผู้ที่มีสัญชาติไทยเนี่ยมันก็มีสิทธิ์รักษาอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าคุณเข้ามาเมืองไทยและถูกตรวจพบว่า ติดโควิดนะคะ ก็จะต้องถูกส่งไปตามโรงพยาบาลต่างๆ อยู่แล้วนะคะ ตามที่แบบระบบของรัฐบาลไทยเขาจัดการค่ะ แล้วคนที่จะ กักตัว 10 วันแบบ alternative quarantine แน่นอนค่ะ ก็จะต้องจองโรงแรมค่ะ ซึ่งจองโรงแรมเนี่ยทั้งหมดเป็นเวลา 10 วันนะคะ โดยมันก็จะมีโรงแรมให้เลือกหลายโรงแรมมากค่ะ มีแพ็กเกจกักตัว 10 วันเลยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่แบบ 40,000 50,000 อะไรเป็นต้นไปนะคะ แล้วแต่ระดับดาวที่ต้องการค่ะ โดยเว็บไซต์ที่จะจองนะคะ มีหลายเว็บไซต์มากเลยค่ะ อย่างเช่น entrythailand.go.th ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เป็นตัวอย่างนะคะ คุณสามารถที่จะจองโรงแรมได้ หรือสามารถดู list ของโรงแรม SQ ได้จากอินเทอร์เน็ตเลยนะ แล้วก็ติดต่อถามแพ็กเกจการกักตัว 10 วันจากโรงแรมต่างๆนะคะ ว่าเขาให้อะไรบ้าง ก็ทราบวันกลับแล้วนะคะ ก็จองตั๋วเครื่องบินค่ะ หลังจากนั้นก็ จองโรงแรม และจะต้องมีเอกสารยืนยันนะคะ ว่าได้ชำระเงินในการจองโรงแรมนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการขอ Thailand Pass นะคะ บนเว็บไซต์ tp.consular.co.th นะคะ ซึ่งอีแม่ก็ทำวิดีโอการขอไว้ตรงนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ แล้วการขอ Thailand Pass สำหรับกรณี Alternative Quarantine หรือว่ากักตัว 10 วันเนี่ยก็คือเอกสารน้อยสุดเลยค่ะ เอกสารมีอยู่ 2 อย่างค่ะ นั่นก็คือหนังสือเดินทางค่ะ อันนี้นะคะขอแนะนำว่าหนังสือเดินทางเนี่ยให้ถ่ายรูปกับมือถือค่ะ แล้วเวลาอัปโหลดอะไรเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็ให้เลือกเป็นแบบ quality ต่ำค่ะ medium ก็ได้นะคะ อย่าเลือกสูงสุด เพราะไม่งั้นเนี่ยไฟล์มันจะเกิน ถ้าไฟล์มันจะเกินระบบมันจะรวน ไม่สามารถที่จะขอ Thailand Pass ได้ มันก็จะขึ้น Error เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เช็คตรงรูปถ่ายให้ดีๆนะคะ เอกสารตัวที่ 2 ก็คือหลักฐานการชำระเงินและการจองโรงแรม Alternative Quarantine หรือว่า AQ นะคะ อันนี้ก็ชำระให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สามารถอัปโหลดเอกสารขึ้นได้เลยค่ะ ขอย้ำค่ะว่าขั้นตอนเนี่ยสามารถดูในวิดีโอตรงนี้นะคะ ซึ่งอีแม่ทำไว้นะคะสำหรับการขอ Thailand Pass ค่ะ พูดถึงก็ของง่ายนะคะ ไม่ได้ขอยากขั้นตอนเนี่ยซับซ้อนน้อยกว่าการขอ COE ค่ะ อันนี้ขอ confirm เลยแล้วแบบการ drag drop การทำเอกสารการแนบไฟล์คือง่ายกว่าค่ะ อันนี้ confirm ทีนี้นะคะเมื่อขอ Thailand Pass เสร็จแล้วนะคะ ก็กด submit อะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ อาจจะเป็นแบบภายใน 7 วันแหละเขาก็จะส่งคำอนุมัติมาให้นะคะ เรียกว่าจะได้เป็น QR entry code นะคะ เราก็สามารถดาวน์โหลดอันนั้นไว้นะคะ เก็บไว้ในมือถือก็ได้หรือว่าให้ปริ้นออกมานะคะสำหรับอีเมลนะคะ คิดว่าทำทั้งสองอย่างไปเลยค่ะ ทั้งอยู่ในมือถือ เก็บไว้ในมือถือเป็นอีเมลเก็บไว้นะคะ หรือให้ปริ้นออกมาด้วยค่ะ ติดตัวไว้ตอนเดินทางค่ะ ถ้าเจ้าหน้าที่ถามก็ดึงออกมาได้เลยทั้งสองอย่างเหลือดีกว่าขาดค่ะ ก่อนออกเดินทางนะคะสำหรับชาวไทยแล้วนะคะ ไม่ต้องมีผลตรวจโควิด -19 แบบ RT-PCR หรือว่าแบบแอนติเจนไม่ต้องมีเลยนะคะ รัฐบาลไม่ได้ขอค่ะ แต่ฟังตรงนี้ก่อนค่ะ แต่สายการบินจะขอค่ะ ซึ่งอย่างเช่นเนี่ยอีแม่เดินทางด้วยสายการบิน Air France ในเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่รัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้ขอผลตรวจโควิด -19 แล้ว แต่สายการบินต้องการค่ะ ถ้าไม่มีก็ขึ้นเครื่องไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นยังไงแล้วเนี่ยคนที่จะกักตัวแบบ alternative quarantine 10 วันที่เมืองไทยเนี่ยก็ต้องตรวจอยู่ดีค่ะ คิดว่าสายการบินส่วนใหญ่เกือบ 100%แหละที่ Request ผลตรวจโควิด-19 เป็นลบ 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่แน่ใจนะคะ ก็ให้ส่งอีเมลไปถามสายการบินที่คุณจะบินกลับเมืองไทยค่ะว่าต้องการหรือเปล่า ในช่วงขั้นตอนของการเช็คอินนะคะ แต่สำหรับชาวต่างชาติที่จะเข้าเมืองไทยแบบ AQ นะคะ Alternative Quarantine เนี่ย จะต้องมีผลตรวจ RT-PCR เป็นลบ 72 ชั่วโมงค่ะ ทีนี้ก็ถึงวันเดินทางนะคะ ก็เดินทางปกติค่ะ ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ในเครื่องบิน เมื่อเราอยู่ในช่วงระหว่างกักตัวนะคะ อยู่ที่เมืองไทยเนี่ย ก็จะมีการตรวจโควิด-19 นะคะ 2 รอบด้วยกัน ครั้งแรกก็คือ อันเมื่อวันที่มาถึงโรงแรมนะคะ ก็จะต้องถูกตรวจโควิดเลย เสร็จแล้วก็จะถูกตรวจอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 8 หรือวันที่ 9 นะคะ ก็คือวันที่ก่อนที่จะสิ้นสุดการ quarantine อยู่ที่โรงแรมนะคะ ก็จะต้องมีการตรวจ PCR 2 รอบนะคะ อันนี้ก็จะมีคำถามว่าแบบแล้วค่าใช้จ่ายเป็นยังไงอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วนะคะ โรงแรมเนี่ยเขาก็จะ ทำเสนอออกมาเป็นแพ็กเกจ 10 วัน ซึ่งก็จะรวมมื้ออาหารจนครบ รวมค่ารถจากสนามบินสุวรรณภูมิไปถึงโรงแรม รวมการตรวจ test PCR 2 ครั้งค่ะ อันนี้นะคะก็ อยากได้ความดาวแบบไหนนะคะ ดาว4ดาว3ดาว2ดาว1ดาวคงไม่ผ่านนะคะ ก็ สามารถที่จะสอบถามโดยตรงกันที่โรงแรมได้นะคะ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นขั้นตอนแล้วก็เป็นรายละเอียดของ ทุกคนนะคะที่ยังไม่ฉีดวัคซีนค่ะ แต่ว่าก็อยากที่จะเดินทางเข้าเมืองไทยนะคะ ว่าสามารถทำได้หรือไม่คำตอบก็คือทำได้ค่ะ แต่ก็จะต้องผ่านการกักตัว 10 วันค่ะ <laughs> จากใจรุ่นพี่ที่เคยถูกกักตัวมาแล้ว 10 วันนะคะ สู้ค่ะ ผ่าน ก็ดูซีรีส์เกาหลีดูหนังไทยดูอะไรไปค่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ครบแล้วค่ะ 10 วัน โอเคค่ะ ก็ขออวยพรให้ทุกคนที่จะเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ Bon voyage ค่ะ เดินทางโดยปลอดภัยนะคะ ขอให้ได้ไปเจอ พ่อแม่ญาติพี่น้องกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ ระหว่างที่กักตัวก็อย่าลืมดูวิดีโอของอีแม่ด้วยนะคะ อีแม่ก็ต้องขอบคุณค่ะทุกคนนะคะที่ยังส่งข้อความเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอนะคะทำให้ช่องนี้มันยังมีชีวิตอยู่ มันยังไม่ตายไปไหนนะทำให้มีกำลังใจในการมาทำวิดีโอค่ะ ก่อนจากไปค่ะก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งริงริงให้แม่ด้วยนะคะ เวลามีวิดีโอใหม่ๆมาเนี่ยจะได้เข้ามาดูกันค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายค่ะ Salut.